สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแกะให้ไม่ดูกัน ผมสั่งมาเป็นกระเป๋า สำหรับไป service ลูกค้า ใส่ได้ทั้งโน้ตบุ๊กทั้ง ทั้งอุปกรณ์ไอทีของผมเวลาผมไปซ่อมหน้างาน มาเริ่มแกะกัน ยี่ห้อ American Tourister นะฮะ เนี่ยฮะ นี่เป็นใบของเขา เขารับประกันหนึ่งปีกระเป๋ารุ่นนี้เป็นรุ่น Gear Tech นะเอ้ Tech Gear นะฮะ มีช่องสามช่อง บอกมาอย่างนี้ ลึกลึก แล้วก็ ผมปิดก่อนช่องแรก ลึก ในลึก นะฮะของแบรนด์เขา ข้างหลัง โอเคฮะ คือเขาบอกว่าไอ้ข้างหลังเนี่ย มันเป็นระบบ Air Groove Plus หมายความว่า เวลาเราเหงื่อออกเนี่ยฮะ มันจะมันจะระบายระบายเหงื่อได้ในระดับหนึ่งตามร่องนี้แล้วก็ ช่วยช่วยซับเหงื่อแล้วก็แห้งเร็ว บอกว่าอย่างนี้แล้วก็ อันนี้เป็นระบบ ตัวนี้ไอตัวบ่าเนี่ยฮะ ตัวรองบ่าเป็นระบบ Tectum Suspension ของเขาฮะเขาว่าอย่างนั้น ว่ามันจะช่วยซับแรงกระแทกที่บ่า ให้เราไม่ปวดบ่านะ โอเคผม ปกติผมใช้กระเป๋า กระเป๋านี้ ในการใส่โน้ตบุ๊กไป service ลูกค้าซึ่ง มันจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นผมด้วยการ เวลาไปซ่อมหน้างานให้ลูกค้า ผมจะย้ายมาใส่กระเป๋านี้ทั้งหมด นี่เป็นโน้ตบุ๊กประจำตัวของผมนะฮะ เป็น เอช พี ตัวนี้เป็น เอช พี Pavilion Gaming จอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ผมจะลองใส่เลยนะฮะ เขาบอกว่ากระเป๋าใบนี้ใส่ได้รับโน้ตบุ๊กได้ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ตอนนี้ผม สิบห้าจุดหก ใส่ได้ยังเหลือๆฮะ ใส่ สิบเจ็ด นิ้วก็ได้ฮะ นี่โน้ตบุ๊กของผม แล้วก็อันนี้เป็นช่องช่องใส่โน้ตบุ๊กนะฮะ ช่องแรกช่องที่สอง คือ <coughs> ช่องกลาง ขออภัยผมไอ ช่องกลางเนี่ยผมจะใส่พวกอุปกรณ์พวกนี้ มิเตอร์ อ่า พวกไขควง พวกสิ่งที่ผมได้ใช้ใบตัด คัตเตอร์ กรรไกร อันนี้เกียงไว้แซะหน้างานอุปกรณ์ฮะ แล้วก็ tester tester ขาดไม่ได้เลยช่างไอที คีมเข้าหัวแลน ใส่ได้เยอะมาก นี่ฮะ สาย test หัวแลน แล้วผมจะเปิดเป็นลูกค้าอู้ใส่ได้เยอะ เยอะมากเลย แล้วก็ นี่สิ่งที่ผมขาดไม่ได้คือ โปรแกรมต่างๆ อยู่ในแฟลชไดรฟ์ กับ rack ฮาร์ดดิสก์ผม อันนี้ให้ rack ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กผม ซื้อ rack มาใส่ ก็ถือว่าใส่ได้เยอะนะครับ จุได้เพียบเลย นี่ช่องเขาสองช่องแล้ว ยังเหลือๆอยู่เลยฮะเนี่ย แล้วก็นี่ช่องหน้า ผมยังไม่ได้ใส่เลยเลยช่องหน้า ลึกมาก อ๋อ ถุงมือ มีถุงมือกันบาดผมซื้อไว้เวลาไปซ่อมหน้างานมือผมบาดบ่อย กลับมาแล้วแฟนดุ นี่อุปกรณ์ได้อีกข้างหน้า เหลือๆเลยฮะ ก็จะมีช่องนี้ให้ด้วย ช่องที่สี่เป็นช่อง เป็นช่องเป็นเป็นช่องแบบใส่อุปกรณ์พวก อ่าบัตรบัตรนู่นบัตรนี่ได้ฮะ เป๋าตังได้ แล้วก็ช่องด้านข้าง ช่องนี้เป็นช่องซิปได้ใส่ของได้ใส่มือถือได้ ตรงนี้เป็นช่องเสียบขวดน้ำ ยืดได้ใส่ขวดน้ำใหญ่ได้ให้มันยาว ให้ใหญ่ได้เลยแต่หนักผมว่าใส่ขวดเล็กดีกว่า โอเค อันนี้เป็น อ่า เป็นผ้าโพลีอีสเตอร์นะฮะ กันน้ำนะฮะ กันน้ำ ก็ขนาด ขนาดเขาเขาเขาบอกมาแต่ผมลืมละ อ่าว่าความสูงประมาณเท่าไหร่สี่สิบ เขาบอกสี่สิบแปดหรือสี่เนี่ยประมาณเนี้ยฮะ มันก็ประมาณเนี้ยมันยืดออกได้ แล้วก็ความกว้างความกว้างเขาบอกสามจุดสามมันก็ยืดออกมาได้เป็น ตามเนื้อผ้าฮะ มันยืดออกมาได้เป็นสามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหกเลย ใส่ได้เยอะครับ คุ้มค่าฮะ ผมจะลองสะพายดูนะฮะ กับช่างแก่ๆ ที่แบกของเวลาไปซ่อมหน้างาน เดี๋ยวนะฮะสายมันมันทับไมค์ผม โอเคฮะ พอดีไม่หนัก มันทรงตัวดีไม่ปวดบ่าไม่ปวดเลยด้วย โอเคจบการ จบการแกะ ห่อ ให้ดูเท่านี้ครับ อันนี้เป็นชุดนอนฮะทำแบบบ้านๆโอเคครับบ๊ายบายครับ